Fresh out the tomb like I'm Lazarus. Hop on the beat, no spazzing. Got 'em in shot like anaphylactic. Ayy, they wanna party on crashing. When I pull up, my little shorty like that's him. Ayy, link with the source, I'm tapped in. Whole new world, Aladdin.
สวัสดีค่ะทุกคนนัตตี้นะคะ วันนี้ตี้มีรถที่น่าสนใจมาฝากคันหนึ่งค่ะกับรถ Subaru ต้องบอกว่าสำหรับคันนี้นะคะ คือคุณลูกค้าเนี่ยเป็นคุณลูกค้าชาวต่างชาติเลยค่ะ แล้วก็รู้จักกับทางเรา Rocket Sound แล้วก็เดิน walk in เข้ามาเลยนะคะ มาพบกับฝ่ายขายของเรา คุณลูกค้าเนี่ยมีโจทย์ให้ค่ะว่าต้องการระบบชุดเครื่องเสียงที่เป็นระบบ bi-amp เลย สามารถฟังเพลงได้ไพเราะลำโพงต้องถ่ายทอดรายละเอียดเสียงได้ดี แล้วก็สามารถเปิดท้ายแล้วก็แบบโชว์งานสวยๆได้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้มีอะไร เรามาเจอกับพี่โต้งของเรากันค่ะ ฮัลโหลพี่โต้ง
โอเคสวัสดีครับ สวัสดีค่ะน้องนัตตี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs>
เซมโลคันนี้คุณลูกค้าติดตั้งอะไรบ้างคะ
เป็น system แบบว่าเริ่มต้นจากเป็น
ค่ะ
front ติดรถเดิมมาเลยในรุ่นนี้ก็น่าจะเปลี่ยนไม่ได้อยู่แล้ว
เอา ค่ะ อุ๊ยอยากดูหน่อยนิดนึง front เขาเป็นยังไง
เชิญเลยครับ
คันนี้จะเปลี่ยนไม่ได้เลยใช่ไหมคะอ๋อเพราะเขาเหมือนแบบติดมากับรถแบบนี้
ใช่ครับ ใช่เป็นจอ built-in ซึ่งแสดงการทำงานในระบบของแอร์ระบบของเครื่องเสียง
ค่ะ
ระบบการทำงานส่วนอื่นๆของรถเนี่ยจะอยู่บนหน้าจอทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
ทาง Rocket Sound เราก็เลยออกแบบในระบบที่ใช้
ค่ะ
Power Amp เป็นรุ่นใหม่ล่าสุด ที่เพิ่งออกมาเป็นของ
ค่ะ
Prism รุ่นเอ็ม
ค่ะ
เอส สิบจุดแปด ดี เอส พี
อ๋อที่เห็นอยู่ข้างหลังใช่ไหมคะพี่โต้งอ๋อ
ใช่ตอนนี้เราติดตั้งไว้ด้านหลัง
คือตัวนี้ตัวด้าน
ใช่ตัวด้านซ้ายที่เป็นตัวเล็กกว่าด้านขวา
ค่ะ
ตัวนี้คุณสมบัติของเขาก็คือจะมีซอสแยกเล่นอิสระ
ค่ะ
สามารถเล่น ยู เอส บี Direct ได้เลย ต่อบลูทูธตรงไปจากตัว
ค่ะ
Power Amp ได้เลย ในตัวเขาเองจะมีแอมป์ควบคุมกลางแหลมได้ แปด Channel แล้วก็จะมามี
อืม
Output ไปควบคุมแอมป์ขับ sub ได้อีก สอง Channel
ค่ะ
ทั้งหมดเป็น สิบ Channel เลยครับสำหรับแอมป์ตัวนี้
อ๋อ พี่โต้งแล้วอย่างที่เห็นคันนี้เนี่ยมีลำโพงทั้งหมดสี่คู่เราต้องใช้ output เยอะขนาดนี้เลยเหรอคะ
คือตัวนี้เราเลือกขับแบบ Direct หมดเลย
อ๋อคือแยกขับหมดเลย
นะครับใช่ tweeter เราก็ขับผ่าน
อ๋อ
Power Amp ตัว สิบจุดแปด
ค่ะ
ดี เอส พี ก็คือเราจะแบ่งสัดส่วนเป็น สี่ Channel แรกเราขับเสียงกลาง
ค่ะ
ทั้งหมด สี่ ตัว แล้วก็อีก
อ๋อ
Channel ที่ ห้า หก เจ็ดแปด
ค่ะ
อีก สี่ Channel หลังเนี่ยเราขับ Tweeter
อื
นะครับ
ม
ก็จะครบทุก Channel เลยแยกอิสระแบบระบบ Active เลย
พี่โต้งมีคำถามนิดนึงแล้วการแยกขับแบบเนี้ยมันดีกว่าการขับผ่าน crossover ยังไงคะ
คือการใช้ Passive Crossover เนี่ยค่อนข้างที่จะกำหนดความถี่ตายตัวเลยว่า
ค่ะ
ต้องการให้ความถี่เสียงสูงออกเท่าไหร่เสียงกลางออกเท่าไหร่แต่พอเราแยกขับเนี่ยเราจะเลือกย่านความถี่ได้ตาม
ค่ะ ได้ละเอียดขึ้น
ความต้องการของผู้ฟังได้เลยครับ
การเลือกความถี่ได้ละเอียดขึ้นเนี่ยมันดียังไงอะ
คือในการฟังของผู้บริโภคหรือลูกค้าแต่ละท่านอาจจะมีสไตล์ฟังที่จะมีความแตกต่าง บางคนชอบให้มีย่านความถี่สูงขยับขึ้นไปอีกนิดนึง
อืม
แต่บางคนจะรู้สึกว่าความถี่สูงมากก็อาจจะไม่ค่อยชอบจะสามารถปรับลงมาได้ให้ตรงกับไลฟ์สไตล์ของลูกค้านี่แล้วนอกจากเราจะมาเลือกตัดความถี่ได้เนี่ยในตัว
อืม อ๋อเข้าใจแล้วอืม ค่ะ ค่ะ
ดี เอส พี ก็จะมี Equalizer ที่มีความละเอียดถึง
อืม
สามสิบเอ็ด band ด้วยอีก นอกเหนือจากใน front เนี่ยเราจะสามารถปรับได้แค่เบส
อืม
treble ได้
ค่ะ
สอง ย่านความถี่เท่านั้นเองก็จะปรับ
ค่ะ
อี คิว ได้ละเอียดขึ้นด้วย
แอมตัวนี้เราใช้ขับลำโพงหน้าหลัง ลำโพงเราใช้เป็นของอะไรคะพี่โต้งคันนี้
เป็นของ Puerto Rico รุ่นยอดนิยมก็คือ
อืม
Overture เป็นของอิตาลี
ขอดูหน่อย
แล้วเราก็ดีไซน์ติดตั้งให้ดูเรียบหรูตามคอนเซปต์ของคุณลูกค้านะครับ
อ๋อ ค่ะ
ไฟ แอล อี ดี ตกแต่งความสวยงามนิดหน่อย แต่ให้ดูเรียบๆ
ค่ะ
ไม่ฉูดฉาดจนเกินไป
พี่ต้องตรงนี้เนี่ย อันนี้เป็นเอ่องาน
เป็นงานที่เรา handmade ขึ้นมาครับ
อ๋อ ไม่ใช่งานเดิมของรถใช่ไหมคะ
ไม่ใช่งานเดิมของรถ เป็นงานที่จะเปิดลำโพง คือโครงสร้างของรถเนี่ยตัวลำโพงจะอยู่ด้านในของแผงประตูนะครับแต่ด้วยความเพื่อให้โฟกัสของเสียงที่คมชัด
ค่ะ อ๋อค่ะ
เราก็เลยทำการเปิดแผงประตูออกมาเพื่อให้เสียงออกมาได้เต็มประสิทธิภาพของลำโพง ด้วยการสร้างชิ้นงานขึ้นมาใหม่
อืม เพราะฉะนั้นก้อนนี้ทั้งก้อนตรงนี้เนี่ยเราทำขึ้นมาใหม่หมดเลยใช่ไหมคะ
เราทำขึ้นมาใหม่ทั้ง สี่ ประตูเลยครับ ทั้งประตูหน้าและประตูหลัง ทั้งถึงช่อง
ขึ้น
tweeter เล็กๆที่น้องนัตตี้นั่นด้วยครับผม
ค่ะอยากจะบอกทุกคนว่างานคือเนียนมากจริงๆ เพราะว่าดูใกล้ๆเนี่ยตรงนี้คือโครงเดิมรถ แล้วก็ตรงนี้คือส่วนใหม่ที่ทางเรา Rocket Sound ทำขึ้นมานะคะ มันดูกลมกลืนกันมากเหมือนแบบเป็นงานชิ้นเดียวกันเลย แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก้อนนี้ทำใหม่ค่ะทุกคนคือแบบทำขึ้นมาใหม่เลย เพื่อที่จะติดตั้งลำโพงให้ตัวด้านหน้าของลำโพงหลบเข้าไปข้างในนะคะ เปิดหน้าลำโพงออกมาให้ลำโพงถ่ายทอดเสียงได้ดีที่สุด หลังจากนี้เนี่ยพี่โต้งเราจะต้องมี
เราจะมี safety หน้าลำโพงด้วยตะแกรงทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ อ๋อ
เวลาขึ้นลงจะได้ไม่โดนลำโพงไม่ต้องระวัง
ไม่ต้องระวังเนอะ นี่สำหรับคู่หลังที่อยากไปดูคู่หน้านิดนึงพี่โต้ง
เชิญเลยครับ
<laughs>
เนี่ยนะครับสำหรับด้านหน้าเราก็ขึ้นใหม่เหมือนกับข้างหลัง
ค่ะ
แล้วก็ tweeter ก็จะไปอยู่ที่เสา
ลำโพง
A-pillar
อ๋อตรงนี้เองทุกคน
ใช่
พี่ต้องทำไมคันนี้ถึงเป็น Sinfoni Quartorigo เหรอคะทำไมคุณลูกค้าถึงเลือกลำโพงรุ่นนี้เอ่ย
คือทาง Rocket Sound เราเนี่ยมีความหลากหลายในลำโพง
ค่ะ
มีหลายผลิตภัณฑ์
ค่ะ
ในการพิจารณาของลูกค้าเนี่ยสามารถมาลองฟังเสียงในห้องทดลองได้ แล้วก็จะเป็นลำโพงรุ่นนี้ที่ลูกค้าฟังแล้วเป็นที่ตัดสินใจว่าสไตล์เป็น character ที่เขาชอบ
อืม ค่ะ อ๋อ คือมาฟังในห้องลองฟังแล้วชอบ
ใช
แล้วก็เอาเลือกรุ่นนี้เลย
่ก็เลยตัดสินใจเป็นรุ่นนี้เลย
แน่นอนทั้งลำโพงระบบภายในเนี่ยจัดเต็มขนาดนี้คุณลูกค้าได้เพิ่มเติมในส่วนของ
ในส่วนของ damp เพื่อความเงียบด้วยความอะไรเนี่ยคันนี้จะ
อ๋อค่ะ
damp ทั้งคัน
แรมทั้งคันเลยโอ้นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับตั้งแต่หลังคาในฝากระโปรงท้ายในประตูทั้งผนังนอกใน
ค่ะ ประตูก็แดมสองสองชั้นด้วย
สองผนังเลยใช่ครับ แล้วก็ในฝากระโปรงท้าย
อ๋อ ค่ะ
ในส่วนของแก้มในส่วนของพื้นยางอะไหล่พื้นด้านล่าง
ค่ะ
damp หมดทั้งคันครับผม
ค่ะ และสำหรับคันนี้ซับเราใช้ขนาดเท่าไหร่คะพี่โต้ง
สิบสองนิ้วครับ
อู้สิบสองนิ้วไปเลย
ใช่ครับ
ทุกคนตอนนี้ลูกค้าเขาค่ะ คือพี่โต้งก็จะติดภารกิจนิดนึงแต่ที่จะพาทุกคนมาดูกันต่อนะคะ อยากจะพาทุกคนมาดูงานติดตั้งซับของเรานิดนึงค่ะ ทุกคนตรงนี้เนี่ยเราตีตู้ซับเป็นตู้ไว้ที่บริเวณพื้นของช่องสัมภาระเก็บของนะคะ แล้วก็ด้านบนเนี่ยเราใช้ไม้ทำเป็นลวดลาย ตรงนี้งานยังไม่เสร็จดีด้านหน้าจะปิดด้วยอะคริลิกอีกทีหนึ่งค่ะทุกคน
Let's get scratching.
เพื่อที่ว่าเวลาขับรถไปไหนเนี่ยยังสามารถวางของใช้งานทุกๆอย่างได้แข็งแรงเหมือนเดิมนะคะ ด้านในตรงนั้นเนี่ยเราก็มีการทำเป็นแผงแอมค่ะทุกคนก็เป็นแผงแอมสำหรับติดแอมทั้งสองตัวเลยนะคะ ตอนนี้อยู่ระหว่างการทำอยากให้ทุกคนมาดูกัน ขั้นตอนนี้สำคัญมาก ในการทำตู้ซับเอง หรือในการทำแผงแอมเองนะคะ เราก็จะใช้ไม้ค่ะทุกคนขึ้นรูปขึ้นรูปเสร็จเราก็จะค่อยๆโป๊สีโป๊สีเสร็จแล้วตรงนี้เนี่ยขัดเรียบร้อยแล้วตรงนี้อยากให้ทุกคนมาดูมากๆ อยากจะบอกว่าตรงนี้คืองาน handmade นะคะ handmade ทั้งหมดเลยคือเราต้องค่อยๆ แบบใช้กระดาษทรายค่อยๆขัด ค่อยๆขัด ค่อยๆขัด ให้มันแบบเป็นโค้งเป็น curve แล้วก็เรียบตรงเนี้ยแล้วก็บริเวณหน้าซับเองแล้วก็หน้าแผงแอมเองเราจะปิดด้วยอะคริลิกค่ะทุกคน เพื่อที่ว่าเวลาใช้งานเนี่ยจะได้ไม่ต้องระวัง แล้วก็ไม่มีฝุ่นเข้าไปเกาะบริเวณด้านในด้วยค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งระบบความบันเทิงนะคะ ต้องบอกว่าระบบนี้เนี่ยติดตั้งได้กับรถหลายประเภทเลยนะคะ ก็คือเป็นระบบ bi-amp แล้วก็ใครที่ต้องการเบสตึบๆเนี่ยก็สามารถติดตั้งรูปแบบนี้ได้ค่ะ ก็คือใช้ซับ สิบสอง นิ้วไปเลยค่ะทุกคน แล้วก็ตีตู้ซับไว้ด้านล่าง ด้านบนยังสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ ใครที่สนใจหรือว่ามีปัญหารู้สึกว่าแบบระบบความบันเทิงในรถยนต์เดิมของคุณเนี่ยยังตอบโจทย์ได้ไม่ดี ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบเสียงนะคะ ตัว front เอง หรือว่าในเรื่องของฟิล์มแผ่นแดมก็สามารถติดต่อมาที่เราค่ะ Rocket Sound เรามีทุกๆ อย่างในเรื่องของความบันเทิงในรถยนต์จริง ๆ ก็สามารถติดต่อมาได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์ Facebook Rocket Sound Thailand Line at s Rocket Sound แล้วก็ YouTube Rocket Sound Channel หรือว่าจะโทรมาก็ได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สอง เก้า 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 เราอยู่ที่ปากซอยรัชดาภิเษกสามสิบหก เปิดให้บริการทุกๆวันเลยค่ะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หนึ่ง ทุ่มค่ะ คลิปนี้ชอบยังไงกด subscribe ให้ตี้กับพี่โต้งนิดนึงนะ มีอะไรดีๆที่มาฝากใหม่วันนี้ไปก่อน บ๊ายบายค่ะ
Let's get Let's get scratching. Let's get Let's get scratching.